ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยจ้า ค่ะเมื่อนี้ได้เดินทางมาตามต่อปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ งวดที่แล้วเขาหนึ่งหกหกหนึ่งตรงๆเลยเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเขามาไลค์แอร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ ค่ะวันนี้แอร์ก็สิพาเขาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยจ้า
บอกก็เจ้าเน้นแต่ตัวตรง
ค่ะ
ดอกตัวกลับ
อืมค่ะ
ผู้โชคดีก็ได้
เอาแต่ว่าอันงวดนี้ได้มือใดคะสำหรับตัวเลขตัวนี้นะคะปู
ก็บ่ทันได้เคลียร์
เพราะนั่นนี่เคลียร์เนาะอีกจักสองสามมื้อพุ่นแล้วก็ติปู อืมค่ะ
คาดตะเขียบ
ค่ะตะ
เนี่ยบนหนึ่งห้าหนึ่งหกเต็มเต็มเลยเห็นบนเห็นว่าน่ะ บนอ่ะป้าตัว
เน้นให้หนึ่งหก
อ่า
เน้นให้วงกลมให้พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
เต็มเต็มจะจะอ่า
ล่างมันบ่เข้า
หนึ่ง
อืม
ล่างมันเน้นให้สามสอง
ค่ะ
ของงวดที่ผ่านมาเนาะ
หนึ่งหก
อืม
เออ
ล่างบ่เข้า
ปู่สี่ศูนย์ นะ
แต่เขาอยู่เขาบนเนาะปูเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวเลขต้องงวดนะคะ อีกจักสองสามมื้อนี่ปูเราวางในเด้อตอนนี้ เพราะว่าปูเราก็รับแขกนะพี่น้องเนาะ
สองสององค์เจ็ดเก้าเก้า ถ้าถ้ามือแค่จริงอะสามเป็นสามสุดนี้จะเป็น พันสี่เก้าสิบเจ็ดบาทบาทนี้ถ้าเอาเอายกสามเนี่ยสิเหลืออยู่พันสองเก้าสิบแปดบาท
รอไปก่อนสักสอง
รอไปก่อนสักสองสามวันใช่ไหมคะปู
แต่เฮาเคลียร์บ่มั่นใจก็บ่อยาก
แมนก็บ่อยากปล่อยเอาให้แบบชัวร์ๆนะปูเนาะ
อืม
รอสักสองสามวันเนาะ
รอจักสองสามวันมาติ
เออ
ค่ะปู
บ่แม่น
มาทุกมื้อ คือสามสองคืออันวันที่สามสิบสองมาติมึงนึงหัน
งวดวันที่สิบหกวันที่สามสิบสองจะวงกลมให้ คนบ่เข้าใจ
อ๋องวดวันที่สิบหกวันที่สามสิบสองจะวงกลมให้มาติปู วันนี้ขน่อยขอเบิ่งชุดนี้เลยเด้อปูเด้อ
ดีกว่า
เลยไปแล้วมันเลยไปแล้ว
บ้านหวยโม่งน่ะนะ
มันบ่ฮอดโรงเรียน มันอยู่เยื้องๆโรงเรียนนั่นก่อนสิฮอดโรงเรียนมันสิมีซอยเข้ามาซ้ายมือ เอาเอ้ยส่ง location ไปในเฟซนี่น่ะแม่ ถ้าเลยโรงเรียนไปแล้วแสดงว่าเลยแล้ว นี่นี่
นี่
อัน มันอยู่ไส
อันนี้นะคะ พี่น้องท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไอ้สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ได้ซะบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะ
เฮ้ยยังสว่างนี่รวมกันอยู่
เอ้าก็บ่ได้มาตั้งเสียนมันเปื่อย
ชุดชุดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดนี้อ่าหลวงปู่ทวดข้างหลังสิเป็นไอ้ไข่นะคะข้างหลังสิเป็นไอ้ไข่กับพระศิวลีเหมาะสำหรับติดหน้ารถแล้วก็ร้านค้านะคะ
มาหอดไฟแดง
อ่าชุดนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ชุดหนุนดวงเปิดประตู
ปู
แห่งโชคลาภ
แห่งโชคลาภนะคะ
สู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จ
สู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผู้ใดท่านใดที่บูชาชุดนี้นะคะ
ปูอัน
ปูแล้วสิเสริมดวงให้พร้อมนะคะ พี่น้องคะ
แม่
ปูขอส่งกลางเนี่ยค่ะ
เขาซื้อร่างเหมือนกัน
อันนี้หน้าเกี่ยวซับนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ว่าจังได
ว่าจะอันเพิ่นอยากมาเสริมดวงนำนั่นล่ะค่ะเฮ็ดจังไดได้ค่ะเฮ็ดจังไดได้ค่ะ
ก็แต่งขันหาก็
แค่จังหาขันหาอันใดล่ะคะ
แต่งขันหาขัน
หาปู
อยู่ไสค่ะอยู่ไส
ตอนนี้เพิ่นกะ
เดี๋ยวไม่จับเอามาแม่
เอฟซีนะคะเพิ่นกะมาหาปูสี่สิบนะคะพี่น้องค่ะ
เขามันก็หลายคนเนาะ
อันนี้เป็นตัวเลขของงวดเบื้องหนึงค่ะนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขชุดใหม่นี่
มา
มีดอกอีกจักสองสามหมื่นนะคะจะค่อยมาเบิ่งสันนะคะ ตอนนี้ก็ให้ปูเล่า
ซื่นๆอยู่บ่
เคลียร์เคลียร์อหย่างต่างๆก่อนเด้อค่ะเด้อได้แน่นอนนะคะสำหรับตัวเลขของปูสี่สิบนะคะ
โอ้อันนี้ตัวนี้
มันมันบ่แม่นมันเหี่ยวหรอกมันเหงา
แสดงว่า
มันเอา
แสดงว่าสูตรนั้นนั่นนี่เราไป
นี่จังไดคะเอานี่
แต่งขันหาแต่งขันหา
นี่จังได
กันกันมาพร้อมกันนะครับตั้งกันหมด
เออหาทุกคนเฮ็ดพร้อมกัน
ก็นี่ในสามให้เพิ่มกันเดี๋ยวก็ยังมาอีกสาม
เจ้าสิพาไปใจถามเพิ่นมาสักคนจะเฮ็ด
เออถาเป็นมาก่อน
เป็นสองบวกเจ็ด
ขอจานนี้ค่ะ แต่งไว้นี่
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่บวกเจ็ดบ่
ขอจานนี้ค่ะพ่อใจล่ะ
ใกล้สิฮอดแล้วเดี๋ยวมา
ตัวเลขชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขชุดเก่านะคะ เลขชุดเก่านะคะ
อีกพ่อปูอีกป้างพ่อบอกป้างพ่อบอก
เฮ็ดนำกันอันเดียวกันนะ
ตอนนี้มีเสียงนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่นก็มาจากทางบ้านนะคะเพิ่นสิมาให้ปูสี่สิบเพิ่นอ่าเปิดดวงให้นะคะ เปิดดวงให้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมมีเสียงเจาะแจ๊กเจาะแจ๊นั่นตัวเลขอีกสองสามหมื่นนะคะก็สิมาตามให้นะคะ
ประกาศในปู
เดินพร
คือแบนเวลาโลกเดียวมันนี้รู้ว่าลูกอีกว่าแบบขนาดคิดสั้นๆมันเป็นคิดยาวแค่คิดแบบ
งาน
แบนเจ็ด
หยุดหยุดหยุด
ขาดไล่ได้เรื่องกันแบบเอออะไรเนี่ยมันสิได้มือละ
หยุด
สุดหา
โอ้
สิ
ลอตเตอรี่ที่
เสียกระดาษเสียเขียนชื่อเขียน
พระอาจารย์นั้นโตอยู่ศูนย์สามสองมันไปนะ
ขอกระดาษในปู
เพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวสิให้พาท่านผู้ชมมาอ่าตัวเลขชุดนี้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กระดาษ
ปู่อันนี้บูชา อันนี้สองชุดแล้วก็ นาคเกี่ยวซับหนึ่งชุดค่ะปู่
ฮัลโหล
มีสองชุด
ค่ะ
ได้ได้ได้เป็นชุด
ปู่ทวดกับปู่ศิวลี
ส่งมาอีก
ค่ะ
แม่นบอก
สอง
โอ้แม่นแม่นแม่น
จ้ะ
เออไปพ่นสวรรค์เร็วเขาเลย เร็วเขามา
มานำทางเลยหลังอัน
พญานาคเกี่ยวซับนะคะที่องค์โตสีขาวแล้วก็องค์โตสีเขียวนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่ะทรง
เขียน เขียนชื่อ
เอาเขาคือไปเสียงนั่น
เอาผมเดียวขึ้น
เอาคนละสีสีกัน
อ๋อตัวเขา
ค่ะปู่ปุ๊บจ้ะแม่นปู่สั่นก็ได้ค่ะ ค่ะ
เออแม่น่ะนะออกมาเลยนี่ บอลงมาอีกลงมาหลังมัน ไปมานำทาง
ลงมาเลยค่ะลงมาเลย
ศาลา
สีเขียวค่ะปู่ สีเขียว
ลงมาลงมา
สีเขียว
ลงมาเลย
สีเขียว
สีเขียวเหนียวชับ
ลงมา
เอามา
อันเดียวอันเดียวค่ะ อันเดียวค่ะ อันเดียว องค์เดียวองค์เดียว
ไป
สมัครเว็บนี้มันต้องถอนโลก
ไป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 เออเร็ว
อาจารย์ได้ สิ่งจิตตีได้
ค่ะ
นาทีสองนาทีถอนได้ ที่หาร้านถอนเดียว
ไหนครูบอก
ค่ะ อันนี้ผ้ามาบูชา นะคะหนุนดวงหนุนโชคแล้วค่ะพี่น้องหนุนดวงหนุนโชคนะคะ ชุดหนุน หนุนดวงค่ะพี่น้องค่ะ ชุดหนุนดวงมี ปู่ทวดแล้วก็ปู่ศิวลีเด้อค่ะ พี่น้องเอาไว้ห้อยร้านค้าร้านขายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ก็สิมีคุณบัวไลคุณวิทิพงษ์เนาะค่ะ คุณวุฒิพงษ์เนาะค่ะ อันนี้เด้อค่ะ
ได้ได้เด้หนึ่งพันได้เด้
เดือนเดียวเด้อ
ค่ะเหลืออันเดียวค่ะ <laughs> จนใจผู้สิแวงเด้อ
เงินแล้วมาขายตัวนี้ก็ได้นะ
ค่ะ โอ้ตัวนั้นเนาะค่ะปูเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ ครบครบปูเอา แล้วขนาดเสร็จเอาถ่ายให้พี่น้อง
นางน้อยอยู่
ค่ะพี่น้องญาติโยมสายบุญเพิ่นมาหาปูเฮาหลายเนาะค่ะ พี่น้องก็สิ
สังวานโลกคนสังวานนั่งสังวานโอ้
ใส่ไว้นี่
ใส่นี่กันค่ะปู
นั่งสกุลนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะแอดก็ได้เดินทางมาหาปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะมื้อนี้มา ทำหน้าที่สายบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาทำบุญน้ำปูเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่บูชาหรือว่าที่ทำบุญกับปู่มาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เป็นชุดหนุนดวงเนาะค่ะหนุนโชคลาภเนาะค่ะก็สิมีปู่ทวดเนาะค่ะ ปู่ทวดแล้วก็ปู่ศิวลีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะทางหลังสิเป็นรูป ไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ทวดแล้วก็ไข่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนี่ ค่ะ แล้วก็สิเป็นนาคเกี่ยวทรัพย์ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนาคเกี่ยวทรัพย์นี่นะคะเด้อค่ะคุณแม่ท่านบูชามาเนาะค่ะ นาคเกี่ยวทรัพย์วันนี้แอดออกไปนี่แอดก็สิไปส่งด่วนให้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสาย เป็นสายบุญให้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นสายบุญแล้วก็สิมี ปู่ศรีวลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ศรีวลีนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้เอาไว้ แขวนหน้าบ้านแขวนร้านค้าร้านขายเนาะค่ะพี่น้องแขวนหน้าบ้านร้านค้าร้านขายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เฮ็ดให้เฮา หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่จากปู่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องค่ะหนุน ก็สิมีสองสีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มีสองสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหนุนโชคหนุนโชคเนาะค่ะหนุนดวงหนุนบารมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาเจริญก้าวหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็บูชามาเนาะค่ะแอดมินก็เป็นสายบุญให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะทำตามพ่อแม่พี่น้องปรารถนาเนาะค่ะ บูชาแล้วสิได้มีโชคมีหมานชุดหนุนดวงเนาะค่ะปู่สี่ศูนย์ค่ะว่าชุดหนุนดวงนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งเดินทางมามื้อนี้เนาะค่ะทางปู่เพิ่นกะ ท่านได้ ปล่อยแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเอาให้มันคักๆก่อนว่า ถ้าปล่อยมานี่ต้องคักว่าซั่นค่ะพี่น้องแอดก็เลยสิได้มาเฝ้าคู่มือละบัดนี้ค่ะพี่น้องเฝ้าเพื่อ เอาแนวทางไปฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะสำหรับปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยได้มา ตามสายบุญเนาะค่ะที่พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดบุญมาเฮาก็ มาทำตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องทำความดีเนาะค่ะแอดมินก็ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องที่ถืกหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีบุญมีโชควาสนาเนาะค่ะถืกหวยเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ให้แค่เน้นๆเนาะค่ะหกหนึ่งโอ้ให้หนึ่งหกแต่ว่ามันออกหกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องออกโตกลับเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า ถ้าซื้อเลขน้อยนักน้อยหนาผู้ที่สิบ่กลับเนาะค่ะพี่น้องสิกลับหน่อยหรือกลับหลายแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ถือว่าโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาบูชาชุดหนุนดวงหนุนโชคหนุนโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากพี่น้องปองปายเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดหนุนดวงเนาะค่ะ ราคาอยู่ที่ชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งนี่เด้อค่ะ เด้อมีปู่ทวดมีนี่เนาะค่ะ มีปู่ศิวลีนี่เนาะค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าส่งนะคะพี่น้องค่ะฟรีค่าส่งค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยๆเนาะค่ะก็อย่าลืมนะคะเกาะติดสถานการณ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อมีโชคมีหมานก็สิได้เห็นพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะเด้อเมตตาสงสารทั้งช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ขามโฆษณาแฮงดีหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอได้ค่าน้ำมันคลิปละบาทสองบาทคลิปละห้าสิบตังค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ